ฮัลโหลทุกคนอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจ้า ตื่นมาเราก็ต้องกินน้ำ2แก้วเพื่อผิวสุขภาพดี และมีน้ำมีนวลของเราเบยไม่ใช่นะ เรากินผงชูรสเยอะไปหน่อยแล้วก็ตื่นมาโอ้โหกระหายน้ำมากเลยทุกคนเราก็ต้องกินน้ำเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้นะเราตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่7โมงเช้าไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำไมเพราะว่าลูกตื่นเราก็เริ่มตื่นตาม ตื่นมาก็ต้องต้มน้ำชาก่อนเลยเป็นอันดับแรกเพราะที่นี่เขาไม่หุงข้าวเหนียวใช่ไหมเราก็ต้องเขากินน้ำชากันกินน้ำชากับขนมปังตอนเช้าแล้วก็ต้มน้ำชาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็รอ ลูกชายคนโตตื่นนะทุกคนวันตอนนี้มีลูก3คนนะไม่ได้มี2คนนะมีลูกกันด้วยกัน3คนมีลูกชายคนโต ลูกชายคนกลางแล้วก็ลูกสาวคนเล็ก <laughs> ตอนนี้เราก็ทำอาหารเช้านะอันนี้เป็นขนมปังของอิหร่านนะจ๊ะก็ทาแยมเข้าไปแบบนี้แล้วก็ทา แยมแล้วก็ชีสพูดผิดนั่นแหละทาเข้าไป ตั้งแต่แต่งงานมานะทุกคนตอนที่ว่าเป็น แฟนกับสามีสามีไปหาที่เมืองไทยอย่างงี้โอ้ไปเที่ยวกัน2คนเรามีกันแค่2คนโอ้ยมีความสุขมากเลยทุกคนเราก็คิดนะว่าถ้าว่าเราแต่งงานไปนะโอ้เราคงจะมีความสุขมากเลยเพราะว่าเรามีกันแค่2คนอะไรอย่างงี้เราก็คิดไปเรื่อยนะแต่พอเอาจริงๆนะทุกคนแต่งงานมาแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็น หน้ามือหลังมือเลยนะมันคนละขั้วเลยนะ คือแต่งงานมาแล้วอันดับแรกคือบางคนนะโชคดีหน่อยแต่งแล้วไปอยู่บ้านของตัวเองอยู่กัน2คน ปรับจูนกันแค่2คนใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่จ้ะเรานะจ๊ะเราคือเราต้องเข้าไปอยู่บ้านแม่ย่าใช่ไหม เราอัน ใครไม่เคยเจออยู่บ้านแม่ย่าไม่เจอกับตัวไม่รู้จ้ะบางคนเจอหนักบางคนเจอแบบปานกลางบางคนเจอแบบดีอะไรเงี้ยมันจะมีเลเวลไปแต่ระดับของแต่ละคน เรานี่เจอระดับแบบว่า ดีกึ่งปานกลางอะไรเงี้ยเราเจอระดับที่แบบไม่หนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แม่ย่าก็เป็นแบบว่าคนดีนั่นแหละแต่ก็ไม่หนักนะมันก็จะมีเรื่องจุกจิกแต่ตอนเช้าเนาะ ไปอยู่บ้านแม่ย่านะตอนเช้านะแกก็จะตื่นตั้งแต่6โมงเช้าไม่รู้ตื่นมาทำไม ตื่นสงสัยหิวนะแกก็จะตื่นมากินน้ำชากิน ขนมปังอะไรของแกตื่นมาแต่เช้าเรานั้นจะตื่น8โมงทุกวันเพราะว่าสามีไปทำงาน9โมงใช่ไหมเราก็จะตื่นมา8โมงอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดล้างหน้าแปรงฟันอะไรของเราเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา 8 โมงเนาะเราก็เห็นแม่ย่าจับผ้านี่มาเช็ดถูบ้านละเช็ดเช็ดปัดกวาดกวาดกวาดเราก็เห็นเช็ดอย่างนั้นเราก็ทำไงได้ล่ะทุกคนมันจะนั่งไปเราจะไปนั่งทานกินอาหารเช้าแบบว่าให้แม่ย่าเช็ดคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยวันนั้นเราก็เลยไม่กินอาหารเช้าเลยเราก็ไปเช็ด เช็ดพื้นทำความสะอาดบ้านกับแม่ย่าแม่ย่าก็บอกว่าไปทานอาหารเช้าก่อนสิ แล้วค่อยมาทำก็ได้อะไรอย่างงี้มันจะทำได้ไงล่ะทุกคนมันเห็นเขาทำแล้วเราก็ต้องทำตามใช่ไหมเราอยู่บ้านเขา ไม่รู้แกจะตื่นมาทำไมนะ มันก็แค่ห้องสี่เหลี่ยมนะตื่น8 โมง9 โมงค่อยทำก็ได้อะไรอย่างงี้เราก็คิดในหัวเราอะนะแต่เราก็ไม่ได้พูดไปหรอก ถ้าอยู่ภาคอีสานเหมือนตอนที่ว่าบ้านอยู่กับยายเนาะเราอยู่กับยายภาคอีสานก็คือตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5หุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมเพราะว่ามันมีอะไรทำแต่คือบ้านแม่ย่าก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยม ตื่นมาต้มน้ำชาทานอาหารเช้าเช็ดเช็ดถูถูมีอยู่แค่นั้นแหละ สายๆหน่อยถ้าสมมติว่า ผลไม้หมดอะไรหมดก็ออกไปซื้ออะไรก็ว่าไปใช่ไหมอันนี้คือก็จะวนอยู่แค่นี้ทุกๆวันเป็นอย่างนี้ทุกวันทำกับข้าวเที่ยงทำกับข้าวเย็นก็ทำแบบนี้อยู่ทุกๆวันน่าเบื่อไหมล่ะมันก็น่าเบื่อ มันไม่ใช่แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วเราบางวันเรานึกอยากกินข้าวเราเคยกินข้าวใช่ไหมเราเป็นคนไทยเราเคยทานอาหารเช้าแบบกินข้าวไข่เจียวอะไรอย่างงี้แต่อยู่นู่นไม่ได้นะอยู่บ้านไม่ยากคือกินข้าวก็คือกินข้าว สองรอบกินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นแค่นี้แล้วก็ต้องกินตรงเวลารอกันด้วยนะไม่ใช่ว่าหิวตอนไหนก็นึกขึ้นไปกินเลยตอนเช้าก็มีแค่ขนมปังกินอยู่อย่างนั้นนะปีหนึ่งทุกคนโอ้ยจะตายเนาะ มันคนเคยกินข้าวเช้านะมัน เราก็อยากกินข้าวไข่เจียวร้อนๆพริกน้ำปลากับข้าวอะไรอย่างนี้เรานึกอยากแต่ก็ทำไม่ได้ทุกคนแต่ก็ได้ทำตามเขานั่นแหละแต่ก็อดทนอะไรอย่างนี้แต่ก็อยู่มาได้นั่นแหละแต่ก็มันก็ไม่มีอะไรแบบว่าโอ้ก็แค่เรื่องกินเราก็คิดอย่างนี้ก็แค่เรื่องกินไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้กินแล้วก็แค่กินอะไรอย่างนี้เราก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราออกมาอยู่บ้านเป็นของตัวเองทุกอย่างก็คือหน้าที่หลักก็คือเรา หน้าที่หลักก็คือเราตอนที่ออกมาอยู่กันเองน่ะปีแรกยังไม่มีลูกนะพอเริ่มมีลูกเท่านั้นแหละทุกคน กิจวัตรประจำวันก็คือเปลี่ยนไปเราก็คือตื่นเช้าบางวันตี 5บางวัน6 โมงเช้ายิ่งกว่าแม่ย่าอีกอะทุกคนเหมือนมันเป็นกรรมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เพราะว่าเราคิดในใจเยอะ <laughs> เราคิดในใจเยอะว่าแม่ย่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมทำไมตื่นเช้าอย่างนี้พอมามีลูกใช่ไหมทุกคนใครบอกว่าไม่ชอบการตื่นเช้าลองให้มีลูกดูถ้ามีลูกแล้วคือคุณจะตื่นเช้าอัตโนมัติแล้วคุณตอนกลางๆดึกคุณก็จะไม่ได้นอนเพราะว่าลูกร้องไห้กินนม มันเป็นกรรมนะไข่อย่าไปพูดนะว่าทำไมต้องตื่นเช้า ถ้าแม่ย่าพาตื่นเช้าก็โอ้ยดีจังเลยเลยต้องพูดอย่างนี้มันถึงจะไม่เป็นกรรม แล้ว พอมีลูกนะเราก็ตื่นแต่เช้าทุกวัน เพราะว่าลูกจะปลุกเราเองอัตโนมัติเราก็จะบอกเราว่าหิวอย่างนั้นอย่างนี้นางก็จะหิว ลูกก็จะหิวเราก็ต้องตื่นไปดูลูกไป ทำอาหารเช้าให้ลูกอย่างนี้ใช่ไหมเพราะลูกสองคนมันก็จะเล่นกันใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีลูกชายคนโตที่บอกไปเรามีลูกชายคนโตก็คือสามีเรานั่นแหละทุกคน นางก็จะตื่นประมาณ8:30ใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมอาหารให้นางเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่กินอาหารเช้าเสร็จนางก็จะออกไปทำงานอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นคิวเราที่กินอาหารอะไรอย่างนี้ เราจะกินข้าวหรือบางวัน ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะ ทำกับข้าวเช้านี่ขยันทำอยู่หรอกทุกคน พออยู่ไปอยู่มามันขี้เกียจอะ ขี้เกียจไม่อยากทำแล้วอ่ะ ก็กินขนมปังทาแยมทาชีสอะไรก็กินแค่นั้นแล้วก็จบ ไม่ค่อยกินน้ำชานะ กินแค่น้ำเปล่าไม่ค่อยชอบน้ำชาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าพ่อบ้านนี่ก็คือต้องกินทุกวันกินอาหารเช้าแบบนี้ ตอนเที่ยงตอนเย็นเขาก็ถึงจะกินข้าว คือ อยากจะบอกเลยนะทุกคน คนบ้านนี้ก็ไม่ชอบกินข้าวไม่รู้เป็นอะไร พี่สาวสามีนะเขาเห็นว่าเราชอบกินข้าวใช่ไหม เราเป็นคนไทยเนาะเราชอบกินข้าวเนาะเขาบอกว่า มันเยอะเกินกินข้าวมันเยอะเกิน คนไทยเรากินข้าวแค่ทัพพีหนึ่งสองทัพพีที่อิหร่านกินเป็นหม้อมันก็เกินไปสิมันคนละอย่างกันอะบางคนกินข้าวนะโอ้โหจานพูนๆนะคนอิหร่านนะคนไทยก็กินแค่ ช้อนทัพพีเดียว แค่นี้เขาก็อิ่มแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้กินพูนชามพูนๆมันก็เยอะไปสิมันก็เกินสิ แล้วก็บอกเราว่า กินน้อยๆมันก็ไม่อิ่มสินะแล้วจะพูดทำไมว่าเรากินข้าวหลายรอบอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นคนละโซนคนละพื้นที่คนละภาคคนละส่วนว่าเราจะกินข้าวแบบไหนใช่ไหม อยู่พ่อบ้านนะ กินข้าวแค่ ตอนเที่ยงกับตอนเย็นแค่นี้ วันนี้กลับมานี่ก็รีบกินข้าวนะแล้วแต่อารมณ์นางนะ ทุกคน ตอนแต่งงานมานะ เราไม่รู้หรอกว่า พ่อบ้านเนี่ยจะเป็นคนอารมณ์ร้ายเกิน บางคนบางวันอารมณ์ดี บางวันผีเข้าผีออกอย่างนี้นะ บางวันกลับมาจากที่ทำงานนี่ก็แบบนี่อย่างนี้นี่เห็นไหมกินข้าวเสร็จรีบกินรีบเสร็จแล้วก็ เข้าไปในห้องก็ไปเล่นโทรศัพท์ของตัวเอง คืออยากมีอารมณ์เป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คิดแต่ว่าตัวเองเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเราที่อยู่บ้านน่ะ เขาไม่คิดหรอกว่าเราเหนื่อย เราอยู่บ้านกับลูกสองคนเขาคิดว่าเราสบายอะไรอย่างนี้ เราหนึ่งเลย เราทำอาหาร ตื่นแต่เช้าเล่นกับลูกทำกับข้าวให้ลูก เดี๋ยวลูกจะเอานั่น กินข้าวอยู่ก็ได้ทำให้ลูก เข้าห้องน้ำลูกก็เดินตาม จะไปไหนลูกก็เดินตามทุกคน มันไม่ได้สบายนะชีวิตเป็นแม่บ้านเนี่ยทุกวันนี้ก็มีลูก3คนเอาใจลูกชายคนโตเสร็จแล้วก็ต้องมาหาลูกคนที่สองลูกสองคนนี้ใช่ไหมลูกสองคนนี้ก็ต้องการที่อีกคนนึงก็ต้องอยากเล่นด้วยอีกคนนึงก็ จะกินนมอะไรมีวันหนึ่งนะทุกคนตอนกินอาหารเย็นกันใช่ไหมเราก็ทำเหมือนทำเป็นแซนด์วิชมันฝรั่งทอดใช่ไหมเราก็ทำแซนด์วิชแล้วก็หาอาหารมาวางลงนี้แหละ แต่ว่าพ่อบ้านนางก็กลับมานางก็เหนื่อยวันนั้นเราก็เหนื่อยเหนื่อยเราตื่นตั้งแต่เช้าเรากลางวันเราก็ไม่ได้นอนเลยเราทำกับข้าวเราทำนู่นทำนี่ทำงานบ้านเราเหนื่อยมากเลยเราก็คิดว่าเราจะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปอาบน้ำมานอนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอมาถึงตัวช่วงกินอาหารเย็นพ่อบ้านกลับมา คือพ่อบ้านก็คือเป็นง่อย แขนขานี่ทำอะไรไม่ได้อุ้มลูกนั่งตักตัวเองแล้วก็นั่งเฉยไม่กินเอ้าเราก็ว่าทำไมไม่กินแล้วก็ทำหน้าแบบ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกเรามันเป็นอะไรเราก็ว่าเราเป็นอะไรงอนอะไรเราก็ว่าอย่างงี้นางก็ว่าไม่ได้งอนอะไรอย่างงี้ อยากให้ฉันทำให้เหรอนางก็ว่าโอ๊ยไม่คิดเนาะเราก็ทำความสะอาดบ้านเราก็ ทำงานบ้านเหมือนกันไม่คิดว่าเราเหนื่อยอะไรอย่างงี้มีแต่ตัวเองอะออกไปทำงานนอกบ้านเหนื่อยเหนื่อยฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวโอ้โหฉันเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเหมือนจะตายเลยฉันแขนขาฉันขยับไม่ได้อย่างก็อะไรก็ว่าไปแล้วก็เลยเหมือนไม่มีแขนวันนั้นเหมือนไม่มีแขนมีแค่ปากเคี้ยวข้าวอย่างเงี้ยดีนะไม่เคี้ยวข้าวให้ทุกคน นั่นแหละพ่อบ้านเป็นอย่างนี้ แต่งงานมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนมันต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะๆนี่แหละทุกคนมันเป็นแบบ ชีวิตคู่มันต้องปรับต้องจูนกันนะวันนั้นเราเหนื่อยใช่ไหมเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนตื่นเช้ามาแล้วก็เป็นอีกคนนึงพ่อบ้านก็เป็นอีกคนนึงก็คือ ฉันมีแรงแล้วฉันไม่เหนื่อยแล้วฉันยิ้มได้ฉันพูดได้อะไรอย่างงี้เราก็ปรับอารมณ์ตัวเองไม่ทะเลาะนะเราก็ทำให้เราก็ทำแซนด์วิชให้กินกินเสร็จแล้วก็เธอก็ไปนอนซะเราก็จะเอาลูกนอนแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนนั่นแหละมันก็ปรับก็จูนกันไปทุกคนมันนี่มันคือชีวิตคู่จะไปทะเลาะกันทุกเรื่องไม่ได้แต่บางทีอารมณ์เราก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยนี่แหละมันถึงทะเลาะกันนั่นแหละเราก็เหนื่อยกับลูกเขาก็เหนื่อยจากที่ทำงานใช่ไหมเรา เอาคิดดูใครเหนื่อยกว่ากัน เราก็เคยบอกพ่อบ้านนะเธอลองมาเลี้ยงลูกดูบ้างเดี๋ยวฉันจะไปทำงานใครจะเหนื่อยกว่ากันแต่นางก็ไม่กล้านางก็ไม่เอาอยู่ดีเพราะว่าอุ้มลูกแค่10 นาทีก็ทำไม่ได้แล้วเล่นกับลูกพอกลับมาจากที่ทำงานกินข้าวเย็นเสร็จไล่ลูกไปนอนไปนอนไปนอนได้แล้วลูกก็อยากเล่นกับพ่อใช่ไหมลูกก็อยากเล่นกับพ่อแต่พ่อก็เหนื่อยแล้วก็บอกลูกว่าไปนอนไปนอนได้แล้วอะไรอย่างงี้กินข้าวอิ่มเพิ่งอิ่มดีนะถ้าไปนอนนี่คือเป็นกรดไหลย้อนเลยอะ <laughs> เราก็โอ๊ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะเราก็ไล่ลูกไปนอนแล้วก็ตัวเองก็เข้าไปในห้องอะไรอย่างงี้เป็นอย่างนี้ประจำเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ว่า ถามว่ารักลูกไหมก็รักลูกมากมีเท่าไหร่เทหมดหน้าตักนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่บางครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ บางครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ ลูกก็ปรับอารมณ์ตามอะไรเงี้ยแต่เด็กๆมันก็อยากเล่นกับพ่อนะบางครั้งก็เล่นกับลูกนะ เล่นเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เล่น แต่บางครั้งก็เหนื่อยก็ไม่เล่นอะไรอย่างงี้ก็ไล่ลูกให้ไปนอน แต่ส่วนใหญ่ก็คือไล่ลูกให้ไปนอนอย่างเดียว <laughs> กินข้าวเที่ยงเสร็จไปนอนไปนอนไปนอนได้แล้วนอนได้แล้วตื่นขึ้นมาค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่อยากไปเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยอยากไปดู อินเทอร์เน็ตของตัวเองอะไรเงี้ยลูกก็ไม่อยากเล่นด้วยก็แต่ก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องดูแลลูกทั้งหมด แต่ก็ไม่คิดว่าอยากให้พ่อบ้านทำดูแลลูกหรอกแล้วแต่อารมณ์นางอยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็แล้วแต่ แต่คือในความรู้คิดเราก็คือ ลูกเราเราจะดูแลเองให้ดีที่สุดเราคิดอย่างนี้ ใครไม่เล่นก็แล้วแต่ใครไม่เอาก็แล้วแต่แต่ว่าเราเอา เราจะโอบกอดลูกไว้อะไรอย่างนี้ เราคิดอย่างนี้เสมอ กับแม่ย่าเหมือนกัน แกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาลูกชายโตแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงตอนป่านนี้ก็เอาไปไม่ได้ เพราะว่าทำไม่ได้ คือไปอยู่กับแม่ย่านะเดือนหนึ่งแม่ย่าพอกลับมา บ้านตัวเองแม่ย่าป่วยเข้าโรงพยาบาลเลย คือมันเหนื่อยนะ เลี้ยงเด็กไม่ใช่ง่าย ๆ นะ แกก็เล่นกับหลานตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่พอเอาจริง ๆ จะไปเลี้ยงจริง ๆ คนเดียวแกทำไม่ได้หรอก นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ว่าเขาหรอก เพราะว่าลูกเราเราก็จะทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่ให้ใครไปไม่ไปวุ่นวายกับใคร นี่คือลูกของเรา เพราะว่าเราคลอดออกมาเราอุ้มท้องมาเราก็รักเราก็ใส่ใจทุกอย่างอยากจะทำให้ลูกให้ดีที่สุดทุกคน ลูกเราเราก็ต้องดูแลเองนะ นี่แหละมันคือการใช้ชีวิตหลังแต่งงาน มันคือชีวิตจริง ๆ ไม่โลกสวยนะ